มีซองเดียว
สองคำถาม
คำถามโอเคอัดคลิปแล้วถามว่า ทำไมวันนี้ถึงมีรังสิมันต์โรมไปอยู่บนเวทีคปทข้างสภา
วันนี้คปทไปรัฐสภาเพราะว่าไปเรียกร้องให้สสซึ่งมีสิทธิ์มีเสียงในการออกคะแนนเสียงในรัฐสภาถูกไหมเพื่อ ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และเอ็ม
วันนี้
โอ ยู สี่สิบสี่
เป้าหมายของเวทีวันนี้จัดเรื่อง
เรื่องให้สส ลงคะแนนยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่
แล้วทำไมต้องเป้าหมายเป็นสส
เขาก็ไปเรียกร้องให้สสทุกพรรค แสดง จุดยืน
อืม
ว่า มีความคิดเห็นยังไงกับการที่ประชาชนไปออกันอยู่หน้าสภาเนี่ยและให้ยกเลิก
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สรุปก็แต่ละพรรคก็จะส่งตัวแทนมา
อืม ที่เป็นสส
ที่เป็นสส
เพราะว่าเป็นกลไกของสภา
เช่นพรรคกล้าธรรมพรรคภูมิใจไทยทีละพรรคทีละพรรคเหมือนเช็คชื่อ
อืม อ่ะ
นะก็ไล่ไปเรื่อยๆแล้วพรรคที่มาทีหลังก็อาจจะคิดว่าเออเขาเขาออกไปยืนเคียงข้างประชาชนแล้วฉันต้องไปไหมก็มาตั้งแต่พรรคกล้าธรรมภูมิใจไทย
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
พลังประชารัฐอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ
อืม ค่ะ
เออจนกระทั่งมาถึงพรรค ประชาชน
ค่ะ
ก็เป็นโรมรังสิมันขึ้นมาเพื่อมารับซอง
ค่ะ ค่ะ
เจตนารมณ์ของการชุมนุมว่าสสจงทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติโดยการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่
อืม
เขาก็มารับทุกพรรคก็จะส่งตัวแทนมารับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะต้องกล่าวว่ารับแล้วรู้สึกยังไงซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอ้อมแอมว่าเราจะต้องยืนเคียงข้างประชาชนตัดสินใจตามประโยชน์ประชาชนทุกพรรคยกเว้นพรรคเดียวที่ภูมิใจไทยชัดเจนว่า
อืม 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 อืม
เขาจะยกเลิกอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็
ค่ะ คือมีพรรคเดียวที่
มีภาพของตัวแทนทุกพรรคทุกพรรคทุกพรรคทีละพรรคเนี่ย
อืม อืม
ขึ้นมารับหนังสือจากประชาชน
อืม
แล้วก็แสดงจุดยืนว่าจะเอายังไงกับสิ่งที่ประชาชนไปออกันอยู่หน้าสภาวันนี้ว่าให้ยกเลิก
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่จึงเกิดมีภาพแค่พรรคเดียวว่ามีโรมรังสิมันอยู่บนนั้น
อืม ที่เป็นดราม่า
อ่าทีนี้พอโรมไปอยู่ในเวทีพรรคประชาชนก็โห
อืม
โหหนักมาก
ประชาชนที่อยู่ข้างล่างน่ะโหนะ
อ่าโอ้แบบวิ่งกรูกันมาเขาเลย
อืมคือแค่เห็นหน้า
นะว่า มาไงพรรคล้มเจ้าอะไรเงี้ยเออ
อืม
อาจารย์แก้วสรรก็เลยบอกว่าฟังเขาก่อนให้ฟังเขา
อืม
เออให้เกียรติเขานี่ประโยคนี้จริงๆเพราะยืนดูอยู่นะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าทำไมต้องไปฟังมันมันเคยฟังเราไหมมันเคยให้เกียรติประชาชนไหมมันเคยให้เกียรติทหารไหมอันนี้คือสิ่งที่เราว่าไม่ได้สังคมเนี่ย
อ่า อืม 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 อืม
เขามีคำถามแบบนี้นี่คือประเด็นที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่สิ่งที่บอกว่าบนเวทีเนี่ยทำไมถึงเกิดภาพนี้ขึ้นมันเกิดภาพนี้กับทุกพรรคและนี่ก็คือหนึ่งพรรคที่จะต้องแสดงตัวตนว่าออกมารับว่า
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เห็นด้วยกับการเสนอให้ยกเลิก
มารับหนังสือ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่หรือไม่
อ่ะ คำถามสุดท้าย Mouสี่สิบสาม กับ Mou สี่สิบสี่ คืออะไร
ก็พูดง่าย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เกิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสามเป็นเรื่องของการ
อืม
Memorandum of Understanding
อ่ะเป็นบันทึก
เป็นบันทึกความเข้าใจ understand
อืม
ร่วมกัน
อืม
เรื่องเขตแดนทางบก
อืม
Mou สี่สิบสี่ Memorandum of Understanding
อืม
ทางน้ำ
กับประเทศอะไร
เขมรเดนนรก
อืมเพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกันเรื่องเขตแดนที่มีปัญหากันตั้งแต่เขตสันปันน้ำถูกไหมคะแล้วก็เขตทางทะเลเรื่องเกาะกงเกาะกูด
อืม อืม ใช่ ซึ่งผู้ชุมนุมยืนยันว่ามันจะต้องไม่มี Mou สี่สิบสาม
อืม
และ Mou สี่สิบสี่ เพราะว่ามันไม่มีความทับซ้อนไม่มีปัญหามันแบ่งเขตแดนกันมาตั้งแต่
ค่ะ อืม อืม
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้ว
ค่ะ
ทั้งบนบกและในน้ำทีหลัง
อืม อืม
ก็ต้องมาถามว่าแต่ละพรรคเอาไงเธอจะไปยกมือให้คะแนนเท่าไหร่เพราะคะแนนถ้าชนะ
อืมอืม อืม
ชนะว่ายกเลิกมันก็คือยกเลิกแต่วันนี้สุดท้ายเนี่ยพรรคเพื่อไทยชิงปิดสภาไปก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยยังไม่พิจารณาเรื่องของการ
ยังไม่ทันได้
ยกเลิกหรือไม่ยกเลิก เอ็มโอ
อืม
ยู สี่สิบสาม หรือสี่สิบสี่
อืม
นี้ในวันนี้
ใครไม่มาบ้างวันนี้
วันนี้ที่ไม่มาเช็คชื่อก็คือหนึ่งพรรคเพื่อไทย
อืม
สองพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม
สามพรรคประชาธิปัตย์อันนี้เอาพรรคใหญ่นะที่ยังไม่โผล่มาที่เวทีครับ
อืม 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 นะ
ขอความสงบขอความสงบ โอเคครับหยุดครับหยุด ต้องขอ เรียน ตัวแทนพรรคประชาชนนะครับ ขอขอบพระคุณที่ให้ ความเข้าใจแล้วก็มารับ มารองเจตนาของเรา ท่านเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ประชาชนหวัง เป็นอย่างยิ่ง เราเชื่อมั่นว่า มีประชาชนอยู่ในหัวใจของท่าน ครับนี่เป็นจดหมายของกลุ่ม ถึงหัวหน้าพรรคประชาชนและผู้นำฝ่ายค้าน นะครับขอเรียกร้องให้พิจารณานะฮะ เปิดอภิปรายทั่วไปไม่ต้องลงมติ นะครับ
สวัสดี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมถือว่าทุกท่านที่มาที่นี่นะครับเป็นผู้รักชาติ
เดี๋ยวลมลม
พี่น้องที่เคารพรักครับ
ลมลมเดี๋ยวลมเดี๋ยวโทษ พี่น้องครับ เขาให้เกียรติพวกเรา เราต้องให้เกียรติท่าน หยุดห่อเดี๋ยวนี้ครับเชิญลม
หลังจากนี้นะครับจะมีการพิจารณา ในเรื่องของญัตติ เอ็ม โอ ยู ซึ่งพรรคประชาชนนะครับ เราเห็น ถึงความต้องการของพี่น้อง และเราก็พร้อม ที่จะมีการพูดคุย ในเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ซึ่งหลังจากนี้นะครับจุดยืนของพรรคประชาชน เราก็จะเสนอให้มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบ ใช้เวลาไม่นาน และจะต้องมีข้อยุติ นั่นคือจุดยืนของพรรคประชาชน พี่น้องอาจจะไม่เชื่อพวกผมพี่น้องอาจจะไม่ไว้วางใจพวกผมนั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องน้อมรับ เราในฐานะตัวแทนของประชาชนเราจะต้องน้อมรับ กับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนให้ได้ แล้วผม ในฐานะรองหัวหน้าพรรค ก็จะใช้การทำงานเป็นเครื่องพิสูจน์ในการเอาชนะจิตใจของพวกท่านให้ได้แต่ผมพูดตรงนี้ เพื่อที่จะบอกว่านี่คือคำสัญญาของผมที่ผมจะยึดเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง แล้วผม จะพิสูจน์ให้พี่น้องได้เห็น ผมจะชนะใจพวกท่าน ด้วยการทำงาน ของผมและพรรคประชาชนขอบคุณครับเรื่องที่ท่านรับไปเราจะนำไปดำเนินการต่อในสภาขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณรอมและสสนะครับที่กรุณามานะ
อ้าว เอางี้
เรามีของที่ระลึกมอบให้ท่านรอมแล้วก็พรรคพวกกับคณะ
อ่าเป็นของที่ระลึกในนามกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะครับ
ครับ
เราทุกคนอยู่บนผืนแผ่นดินไทยก็ล้วนแต่เป็นคนไทยเหมือนกัน
มาดีรอม